พอไม่ใส่รีเทนเนอร์นานๆเข้าเนี่ยฟันมันก็เคลื่อนครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดฟันรอบที่ 2 ก็จะมาพบหมอทั้งหมดแค่ 3 ครั้งนะครับแล้วก็สามารถติดตามการรักษาได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ สวัสดีครับเวลนะครับวันนี้นะครับผมมาพบคุณหมอครั้งที่2นะครับก็วันนี้ผมมาติดปุ่ม attachment นะครับแล้วก็มารับอุปกรณ์กลับบ้านนะครับสำหรับการพบคุณหมอครั้งนี้นะครับการติดปุ่มเครื่องมือเนี่ยสบายมากครับไม่ปวดครับแล้วก็ทำไมถึงอยากจัดฟันนะครับเพราะว่าผมเคยจัดฟันมาก่อนครับแต่ทีเนี้ยไม่ค่อยได้ใส่รีเทนเนอร์พอไม่ใส่รีเทนเนอร์นานๆเข้าเนี่ยฟันมันก็เคลื่อนครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดฟันรอบที่ 2 แต่ทีเนี้ยถ้าจะให้ผมไปจัดฟันรอบที่ 2 แบบใส่เหล็กอีกครั้งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะมีในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยครับผมก็เลยเลือกเป็นการจัดฟันใสที่คิดว่าดีที่สุดครับที่ผมเลือกเทคนิค Clearisma นะครับเพราะว่าผมไปหาคลินิกจัดฟันจากหลาย ๆ ที่นะครับก็หลาย ๆ ที่เนี่ยราคาจัดฟันราคาค่อนข้างสูงมากครับก็จะอยู่ที่ประมาณ100,000นะครับแต่ของ Clearisma เนี่ยราคาค่อนข้างถูกครับแล้วก็มาพบหมอน้อยมากครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลามาพบหมอใช่ไหมครับก็จะมาพบหมอทั้งหมดแค่ 3 ครั้งนะครับแล้วก็สามารถติดตามการรักษาได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาพบแพทย์นะครับก่อนที่ผมจะเข้ามารับเครื่องมือในครั้งนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาสแกนฟัน 3 มิติก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางทีมงานก็จะส่งแผนมาให้ดูทางแชทนะครับว่าแผนการรักษาเป็นยังไงบ้างหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งหลังจากผมดูแผนการรักษาเนี่ยผมก็รู้สึกโอเคกับแผนการรักษามากครับก็เลยตกลงและเลือกที่จะมาจัดฟันที่นี่ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันเกฟันซ้อนนะครับต้องการจะจัดฟันแบบฟันใสนะครับผมแนะนำที่คลินิก Clearisma นะครับสำหรับโปรโมชั่นรีวิวนะครับ 39,900 บาทครับราคานี้ครบจบจริงครับนี่ครับเครื่องมือที่ผมใส่ใส่ง่ายใส่สบายใส่เป็นธรรมชาติมากเลย